เด็กชายเงียบขรึมคนหนึ่งนั่งหิวอยู่หลังร้านอาหารเล็กๆทุกคืน จนกระทั่งวันหนึ่งสี่รถ เอส ยู วี สีดำจอดหน้าร้านและชายแปลกหน้ากลุ่มหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมรูปถ่ายของเด็กคนนั้น ใครคือเขาทำไมพวกเขาถึงต้องตามหาอย่างบ้าคลั่ง และพนักงานเสิร์ฟหญิงธรรมดาคนนี้จะทำอย่างไรเมื่อความลับที่เธอไม่เคยรู้กำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาล ในย่านเล็กๆริมถนนสายเก่า มีร้านอาหารเล็กๆที่ชื่อว่าบ้านอิ่มใจ เสียงช้อนกระทบจานดังเบาๆในยามเช้า กลิ่นน้ำซุปหอมลอยฟุ้งไปทั่วร้าน ดาวหญิงสาววัยสามสิบต้นๆทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านนี้มาหลายปีแล้ว ทุกวันหลังเลิกงาน เธอมักจะเห็นเด็กชายตัวเล็กคนหนึ่ง นั่งอยู่หลังร้านใกล้ถังขยะ เด็กคนนั้นเงียบมาก ไม่พูดไม่สบตา แต่ดวงตาของเขามีแววเศร้า เหมือนคนที่ผ่านความหนาวเหน็บมาทั้งชีวิต ดาวแอบเก็บข้าวที่เหลือ ใส่กล่องเล็กๆแล้วนำไปให้เขาทุกเย็น เธอไม่รู้ชื่อของเขา ไม่รู้ว่าเขามาจากไหน เพียงแต่รู้ว่า เมื่อเขาได้รับอาหารเขาจะยกมือไหว้ แล้วพูดเบาๆว่าขอบคุณครับพี่ คืนนั้นฝนตกหนัก ลมพัดแรงจนป้ายหน้าร้านสั่นไหว ดาวยืนเช็ดโต๊ะสุดท้าย ก่อนจะปิดไฟครัว แต่ทันใดนั้นเสียงเครื่องยนต์ดังขึ้นจากถนน ไฟหน้ารถสว่างจ้า แสงสะท้อนเข้ามาในร้านจนเธอต้องยกมือบังตา เธอชะโงกหน้าออกไปดู แล้วหัวใจเต้นแรง สี่คัน สี่คันของรถ เอส ยู วี สีดำเงา จอดเรียงหน้าร้านเธออย่างพร้อมเพรียง ประตูรถเปิดออกช้าๆชายชุดดำก้าวลงมาทีละคน รองเท้าหนังของพวกเขากระทบพื้นเปียกน้ำ เสียงดังแฉะแฉะในความเงียบ ดาวรู้สึกขนลุกซู่ไปทั่วร่าง เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว มือกำผ้ากันเปื้อนแน่นจนสั่น หนึ่งในชายคนนั้นเดินเข้ามาใกล้ สายตาเขาคมกริบเหมือนใบมีด เขาหยุดตรงหน้ากระจก มองเข้าไปในร้าน แล้วพูดช้าๆเสียงต่ำ ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่นี่ทุกคืนใช่ไหม ดาวยืนนิ่ง ลมหายใจติดขัดในลำคอ เขาเหลียวมองไปที่มุมหลังร้าน ที่ซึ่งเด็กชายตัวเล็กคนนั้นเคยนั่งอยู่ แต่คืนนี้ ที่ตรงนั้นว่างเปล่า เธอเริ่มรู้สึกถึงกลิ่นน้ำมันเครื่อง กลิ่นเหล็กร้อนๆที่ลอยมากับลมฝน มือของชายชุดดำอีกคนถือรูปถ่าย รูปของเด็กชายคนนั้นเด็กที่เธอเคยให้อาหาร ดาวมองภาพนั้น หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ชายคนนั้นยกตาขึ้นสบตาเธอ แล้วถามด้วยเสียงเย็นเยียบ ดาวกลืนน้ำลายยากเย็น มือเย็นเฉียบจนแทบไม่รู้สึก เธอส่ายหน้าเบาๆเสียงของเธอสั่นจนแทบไม่ออกมา ฉันไม่รู้ค่ะเขาแค่เด็กเร่ร่อนที่มาขอข้าว ชายชุดดำมองเธอนิ่ง ราวกับกำลังอ่านความคิดในใจ สายฟ้าผ่าลงใกล้ๆแสงว่าสะท้อนในดวงตาของเขา ก่อนที่เสียงฟ้าร้องจะดังตามมาอย่างน่ากลัว ชายอีกคนเดินไปที่หลังร้าน เปิดประตูเหล็กที่ดาวมักใช้เก็บขยะ เสียงเหล็กเสียดกันดังลั่นในความมืด ไม่มีใครอยู่ตรงนี้เขาพูดเสียงแข็ง แต่มีรอยเท้าเล็กๆสดใหม่ ดาวรู้สึกขาอ่อน เธอทรุดนั่งลงตรงเก้าอี้ข้างเคาน์เตอร์ หัวใจเต้นแรงจนหูอื้อ ชายคนแรกเดินเข้าไปใกล้ เขาวางรูปถ่ายลงบนโต๊ะ แล้วพูดช้าๆทีละคำ เด็กคนนี้ไม่ได้หนีออกจากบ้านธรรมดา ดาวมองรูปนั้นอีกครั้ง ตอนนี้เธอเห็นรายละเอียดชัดขึ้น เด็กชายในภาพยิ้ม แต่เบื้องหลังคือบ้านหลังใหญ่ และชายสูงวัยในสูทดำ ยืนอยู่ห่างๆด้วยสายตาเย็นชา เขาคือลูกของใครหรือคะ ดาวถามเบาๆ แม้ในใจจะไม่แน่ใจว่าอยากรู้จริงหรือไม่ ชายคนนั้นไม่ตอบ เพียงแต่หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดอะไรบางอย่าง ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์เก่าหลังเคาน์เตอร์ของดาวก็ดังขึ้น เสียงเรียกเข้าดังแหลมท่ามกลางฝน เธอหันไปมองด้วยความตกใจ ไม่มีใครเคยโทรเข้ามายามดึกแบบนี้ ชายคนนั้นยิ้มมุมปาก แล้วพูดเสียงเบาแทบกระซิบ รับสิเขารอจะพูดกับเธอ ดาวยกหูโทรศัพท์ขึ้นช้าๆ เสียงจากปลายสายหนักแน่น แต่เต็มไปด้วยความเยือกเย็น เธอเป็นคนเดียวที่เขาไว้ใจ และตอนนี้เธอกำลังตกอยู่ในอันตรายมากกว่าที่คิด เสียงฝนยังคงตกหนักไม่หยุด ฟ้าแลบสว่างวาบผ่านกระจกหน้าร้าน เงาของชายชุดดำสะท้อนบนผนัง เหมือนภาพในฝันร้ายที่กลายเป็นจริง ดาวถือหูโทรศัพท์แน่น หัวใจเต้นถี่ เสียงปลายสายยังคงพูดต่อ เขาอยู่ไม่ไกลจากเธอ แต่ถ้าพวกนั้นเจอก่อนเขาจะไม่รอด เธอกลืนน้ำลาย เสียงฝีเท้าหนักๆดังขึ้นจากหลังร้าน หนึ่งในชายชุดดำเริ่มค้นรอบๆอย่างรวดเร็ว เด็กคนนั้นอยู่ที่ไหน เสียงตะโกนของชายคนหนึ่งดังลั่น ดาวสะดุ้งเธอวางหูโทรศัพท์ทันที มือสั่นจนแทบควบคุมไม่ได้ เธอรู้แล้วว่าเด็กชายคนนั้นไม่ได้เป็นเพียงเด็กขอทาน มีบางสิ่งซ่อนอยู่ในอดีตของเขา บางสิ่งที่ทำให้ผู้ชายในชุดดำเหล่านี้ต้องมาตามหา เธอก้าวถอยหลังไปทางประตูหลังร้าน กลิ่นขยะผสมกับกลิ่นฝนคละคลุ้งในอากาศ รองเท้าของเธอลื่นบนพื้นเปียก ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงเบาๆ เสียงไอแห้งๆของเด็กจากด้านหลังลังไม้ เธอหันไปเห็นดวงตาคู่เล็กๆจ้องมองมา แววตาเต็มไปด้วยความกลัว พี่ เสียงเขาเบาเหมือนลมหายใจ พวกเขาจะพาผมกลับไปอย่าให้เขาเจอผม ดาวย่อตัวลง ยกนิ้วแตะริมฝีปากให้เขาเงียบ เธอหันกลับไปมองในร้าน เห็นเงาของชายคนหนึ่งกำลังเดินตรงมาทางนี้ เสียงวิทยุสื่อสารของพวกเขาดังขึ้น หัวหน้าครับเราพบรอยเท้าขนาดเล็กหลังร้าน ดาวรีบคว้ามือเด็กชาย พาเขาลอดประตูหลังออกไปในฝน น้ำเย็นเฉียบซัดเข้าหน้า ลมแรงจนแทบลืมตาไม่ขึ้น เธอวิ่งไปตามตรอกแคบ เสียงเครื่องยนต์รถสีดำเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เธอกำมือเด็กแน่น รู้เพียงอย่างเดียวว่า คืนนี้เธอต้องพาเขาหนีให้รอดก่อนฟ้าสาง ฝนซัดแรงขึ้น เสียงรองเท้ากระทบพื้นน้ำดังเป็นจังหวะ ดาวหอบหายใจถี่ แต่ยังไม่ยอมหยุด เธอกับเด็กชายวิ่งผ่านตรอกแคบๆ กลิ่นขยะและน้ำเสียตีเข้าจมูก แต่เธอไม่สนใจสิ่งใดอีกแล้ว มีเพียงเสียงหัวใจของเธอ กับเสียงเครื่องยนต์จากด้านหลังที่ใกล้เข้ามาทุกที แสงไฟจากรถส่องลอดเข้ามาในตรอก เธอรีบดึงเด็กชายเข้าไปหลบหลังถังเหล็ก น้ำเย็นเฉียบไหลผ่านปลายเท้า ร่างทั้งคู่เปียกโชกจนหนาวสั่น เด็กชายมองหน้าเธอ น้ำตาไหลปนกับฝน พี่เขาจะฆ่าผมไหม ดาวส่ายหน้า แม้ในใจเธอเองก็ไม่แน่ใจ เสียงประตูรถเปิดดัง ปัง ชายชุดดำสองคนถือไฟฉายเดินเข้ามาในตรอก ลำแสงวูบวาบกวาดไปทั่วผนัง ส่องสะท้อนละอองฝนเป็นสาย ดาวกลั้นหายใจ มือเธอกอดเด็กแน่นจนได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นแรง หนึ่งในชายคนนั้นพูดเสียงเข้ม เด็กนี่มีค่ามากกว่าที่พวกแกคิด อย่าให้หนีไปได้เด็ดขาด อีกคนตอบ หัวหน้าอยากให้เจอก่อนเที่ยงคืน ไม่อย่างนั้นจะมีคนอื่นมาชิงตัว คำพูดนั้นทำให้เลือดในกายดาวเย็นเฉียบ หมายความว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่แค่หนี แต่มีคนอีกฝ่ายกำลังตามล่าเช่นกัน เมื่อเสียงฝีเท้าเริ่มห่างออกไป ดาวรีบดึงเด็กชายออกจากที่ซ่อน พวกเขาวิ่งต่อไปตามถนนเล็กที่เต็มไปด้วยน้ำขัง ลมหายใจของเธอร้อนแรงในลำคอ มือของเด็กเย็นเฉียบเหมือนน้ำแข็ง ในที่สุดพวกเขาเห็นแสงไฟสลัวจากศาลาเก่าข้างวัด ดาวพาเด็กเข้าไปหลบในนั้น เธอนั่งลงพยายามตั้งสติ แต่ทันใดนั้น โทรศัพท์ในกระเป๋าเธอสั่นขึ้นอีกครั้ง บนหน้าจอมีเพียงข้อความสั้นๆ อย่ากลับไปที่ร้าน พวกเขารู้ว่าเธอช่วยเขาแล้ว ดาวมองข้อความนั้น หัวใจเธอเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก มือสั่นจนแทบถือโทรศัพท์ไม่อยู่ เธอรู้ทันทีว่าตอนนี้ ไม่มีทางกลับไปที่ร้านได้อีก เสียงฟ้าร้องดังก้องเหนือหลังคาศาลา ลมแรงพัดจนผ้าเก่าที่ห้อยอยู่ปลิวสะบัด เด็กชายกอดเข่าแน่น สายตาจับจ้องที่โทรศัพท์ในมือของเธอ พี่เขารู้แล้วเหรอ เสียงของเขาเบาจนแทบไม่ได้ยิน ดาวพยักหน้า เธอพยายามยิ้มให้เขา แต่ริมฝีปากกลับสั่นจนแทบขยับไม่ได้ ไม่เป็นไรนะเราจะหาที่ปลอดภัยกว่านี้ เธอมองออกไปนอกศาลา เห็นแสงไฟรถคันหนึ่งแล่นช้าๆอยู่บนถนนไกลๆ เธอไม่แน่ใจว่าคือใคร แต่สัญชาตญาณในอกบอกว่า คนพวกนั้นยังไม่หยุดตามหา เด็กชายค่อยๆเอื้อมมือมาจับชายเสื้อของเธอ พี่ถ้าผมไปด้วยเขาจะไม่เจอพี่ใช่ไหม คำพูดนั้นทำให้ดาวชะงัก ความเงียบปกคลุมทั่วศาลา เสียงฝนกระทบหลังคาดังต่อเนื่องเหมือนหัวใจเต้น ไม่เอานะเธอตอบเสียงเบา พี่จะไม่ทิ้งเธอไว้คนเดียว ทันใดนั้นเสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านนอก เสียงเหล็กกระทบพื้น ตามด้วยเสียงฝีเท้าเร่งรีบ เธอรีบพาเด็กชายหลบหลังเสาไม้ มองผ่านช่องแคบๆออกไป ชายชุดดำสามคนกำลังเดินเข้ามาในศาลา ถือไฟฉายและอาวุธในมือ แสงจากไฟฉายสะท้อนเข้าตาเด็กชาย จนเขาสะดุ้งเผลอทำของตกเสียงดังเบาๆชายคนหนึ่งหันมาทันที มีเสียงเขาตะโกน ดาวรีบกอดเด็กไว้แน่น ใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก ประตูศาลาถูกผลักเปิดสุดแรง เสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ขึ้นทุกวินาที แสงไฟฉายวูบผ่านหน้าพวกเขา ก่อนที่เสียงหนึ่งจะดังขึ้นอย่างเยือกเย็นจากข้างนอก หยุดก่อนอย่ายิง เขาอยู่กับเธอ เสียงนั้นดังชัดเจนท่ามกลางสายฝน เต็มไปด้วยอำนาจและความเยือกเย็นจนทุกคนหยุดนิ่ง ชายชุดดำทั้งสามหันไปทางต้นเสียง แสงไฟฉายส่องให้เห็นร่างของชายคนหนึ่ง ยืนอยู่ใต้ร่มสีดำในความมืด เขาสวมเสื้อสูทสีเทาเข้ม รองเท้าหนังสะอาดแม้พื้นจะเต็มไปด้วยโคลน แววตาคมลึกมั่นคงและนิ่งจนน่ากลัว ดาวมองเขาแล้วหัวใจเต้นแรง เธอรู้สึกได้ถึงบางสิ่ง บางสิ่งที่ทำให้คนอื่นเกรงกลัวโดยไม่ต้องพูดคำใด ชายคนหนึ่งในกลุ่มเอ่ยขึ้นเสียงสั่น ท่านพวกเรากำลังจะพาเด็กกลับไปครับ ชายในสูทเดินเข้ามาใกล้ เสียงรองเท้าเขากระทบพื้นเปียกช้าๆดวงตาไม่ละไปจากที่ที่ดาวซ่อนตัว กลับไปเขาพูดช้าๆแล้วใครอนุญาตให้แตะต้องเด็กคนนั้น น้ำเสียงนั้นราบเรียบ แต่ทำให้ทุกคนเงียบกริบ เขาหยุดยืนตรงหน้าเสาศาลา สายตาของเขาเฉียบคมพอจะมองทะลุเงามืดได้ ออกมาเถอะเขาพูดเสียงเบา ฉันรู้ว่าเธออยู่ตรงนั้น ดาวลังเล เธอมองหน้าเด็กชายที่กอดแขนเธอแน่น แววตาเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ไม่ต้องกลัวชายในสูทพูดต่อ ฉันมาเพื่อพาเขากลับบ้านแต่ไม่ใช่บ้านแบบที่เขาจำได้ ดาวค่อยๆลุกขึ้น มือยังจับไหล่เด็กไว้แน่น เธอก้าวออกจากเงามืดทีละก้าว แสงไฟฉายสาดเข้าหน้าเธอ ทำให้เธอต้องหลับตา เมื่อเธอลืมตาขึ้นอีกครั้ง ชายในสูทก็ยืนอยู่ตรงหน้าแล้ว เขามองเธอด้วยสายตาประหลาด ทั้งอ่อนโยนและเย็นชาในเวลาเดียวกัน เธอชื่อดาวใช่ไหมเขาถามเสียงต่ำ เด็กคนนี้ไว้ใจเธอ เพราะเธอไม่รู้ว่าเขาคือใครจริงๆดาวนิ่งไปชั่วขณะ คำพูดนั้นทำให้เธอเหมือนถูกสายฟ้าฟาดกลางอก เขาคือใครกันแน่คะเธอถามเสียงเบา สายตายังมองเด็กชายที่ยืนข้างๆด้วยความสับสน ชายในสูทถอนหายใจเบาๆฝนยังคงตกไม่หยุดเสียงน้ำไหลผ่านรางหลังคาดังต่อเนื่อง เขาไม่ใช่เด็กเร่ร่อนเขาพูดช้าๆเขาคือลูกชายของคนที่พยายามล้มฉัน ดาวขมวดคิ้ว เธอไม่เข้าใจทั้งหมดแต่รู้ว่าความจริงนี้อันตราย ชายคนนั้นก้าวเข้ามาอีกนิด มองเด็กชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความซับซ้อน แม่ของเขาซ่อนตัวหนีออกมา ก่อนจะเสียชีวิตไม่นาน เธอฝากลูกไว้กับคนรู้จักแต่ถูกทรยศ เด็กถูกปล่อยไว้กลางถนน จนเธอเจอเขาเข้าและให้ข้าวกินทุกวัน เสียงของเขาเบาลง เหมือนคนที่พูดถึงเรื่องที่ไม่อยากจำ ดาวมองเด็กชายอีกครั้ง ตอนนี้เธอเข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงกลัว และทำไมคนเหล่านี้ถึงต้องตามหา แล้วตอนนี้คุณจะทำอะไรกับเขา เธอถามน้ำเสียงสั่นนิดๆชายคนนั้นเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆอย่างเศร้าๆฉันไม่ฆ่าเด็กเขาพูด แต่ฉันต้องพาเขาไปในที่ที่ปลอดภัย ไกลจากพวกที่อยากใช้เขาเป็นเครื่องมือ เด็กชายมองขึ้นมาที่ดาว พี่ผมจะไม่ได้เจอพี่อีกเหรอ ดาวคุกเข่าลง กอดเขาแน่นจนรู้สึกถึงหัวใจเล็กๆที่เต้นอยู่ เธอต้องเข้มแข็งนะเธอกระซิบ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนอย่าลืมว่ามีคนห่วงเธอ ชายในสูทพยักหน้าเบาๆลูกน้องของเขาเข้ามาพาเด็กชายไปอย่างนุ่มนวล ดาวยืนนิ่งมองแผ่นหลังเล็กๆค่อยๆลับไปในฝน จนเหลือเพียงเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อยๆหายไปในความมืด เธอหันกลับมามองศาลาเก่า ทุกอย่างเงียบลงมีเพียงกลิ่นฝนและแสงสลัวของรุ่งเช้าที่เริ่มส่องมา ดาวยิ้มบางๆทั้งน้ำตา ในใจเธอรู้ดี แม้ค่ำคืนนี้จะจบลงด้วยความเจ็บปวด แต่บางครั้งการให้อาหารหนึ่งมื้อ อาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของใครบางคนไปตลอดกาล